หน้านี้เต็มๆโอเค
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
อาตีตังนานวาคเมยะ
อตีตัง นานวาคะเมยะ
นาปฏิกังเข
นัปปติกังเข
อานาคตัง
อนาคาตัง
บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย
บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอาลัย
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
ยะธาตีตามปหินันตัง
ยะตะติ
ยะถะ
ยะทะตีตัมปะหินันตัง
อปปตัญจะ
อปปัตตันนันปัตตันจะ
อปัต อนาคตัง
อนาคาตัง
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ปัจจุปันนันจะ
ปัจจุตันปันนันจะ
โยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติ
โยธัมมังตัตถะตัตถะสติ
วิปัส
วิปัสสติ
อสังหิรังอสังกุปปัง
อสังหิลังอสัง กุปัง
ปัง ตังวิทามานุบรูหเย
วิทะ
ตัง
ตังวิทา
มานุ
มนุลูหะเย
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน
ผู้ใด เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
อัจเชวะกิจจมาตปัง
อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง
โกชัญญามรณังสุเว
โกชัญญามะระนัง สุเว
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
นาหิโนสังฆลันเตนะ
นะหิโนสะคะลันเตนะ
มหาเสเนนะ
มหาเสเนนะ
มัจจุนา
มัจจุนา
เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
เอวังวิหาริมาตาปิง
เอวังวิหาริมาตาปิง
อโหรัตตะ
อโหรัตตะ
มะตันทิตัง
มะตันทิตัง
ตังเวภัทเทกรัตโตติ
ตังเวภัทเทกะ รัตโตติ
สันโตอาจิคเตมุนิ
สันโตอาจิคะเตมุนิ
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ
บทสวดธรรมสังเวคะปัจฉเวคะนะ
ปัจจเวคณะ
ปัจจเวคะนะ
สัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
สังขารคือร่างกายจิตใจและ
แต่รูป
รูปธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันเป็นทุกข์ทนยาก
มันเป็นทุกข์ทนยาก
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา
อาทุวังชีวิตัง
อาทุวังชีวิตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ทุวังมรณัง
ทุวังมะละนัง
ความตายเป็นของยั่งยืน
ความตายเป็นของยั่งยืน
อาวสังมะยา
อวสังมายา
มาลีตัพพัง
มาลีตับพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง
มะละนะส
ปะ
ปะลิวะริ
โย
โยสานัง เมชีวิตัง
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
มี ชีวิตังเมอนิยตัง
ทำ
ชีวิ
วีวิตังเม
ตังเม
เม อนิยตัง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มรณังเมนิยตัง
มะละนางเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
วะตะ
วะตะ
ควรที่จะสังเวช
ควรที่จะสังเวช
อายังกายโยอจิรัง
อะยังกายโยอะจิรัง
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
อาเปตาวิญญาโน
อเปตวิญญาโน
ครั้นปราศจากวิญญาณ
ครั้นปราศจากวิญญาณ
ฉุนโท
ฉุนโท
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อาทิเสสติ
อธิเสสติ
จากนอนทับ
จากนอนทับ
ป่าทวิง
ปัทวิง
ซึ่งแผ่นดิน
ซึ่งแผ่นดิน
กะลิงคะลังอิวะ
กะลิงคะลังอิวะ
ป่าดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง
นิรัตถัง
หาประโยชน์มิได้
หาประโยชน์มิได้
อนิจจาวตสังขารา
อนิจจาวะตะสังขารา
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
อุปาทาวยธรรมมิโน
อุปาทวยธัมมิโน
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
มี ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปัชชิตวานิรุชชันติ
อุปัชชิตวานิ
นิรุช
รุ
ชันติ
นาชันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ขันขึ้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวูปสโมสุโข
เตสังวูปะสโมสุโข
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ความเข้าไป
สงบ
สงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
สัพเพสัตตามรันติจา
สัพเพสัตตามาลันติจะ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
มะลิงสุจามะลิสเล
มะลิงสุจะมะลิสะเล
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ตาเทวหังมะลิสามิ
ตะ
เท
เตวะหังมะลิสามิ
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
นัตถิเมเอตถะสังสะโย
นัตถิเม เอถะสังฆโย
เอตถะ
เอตัทะ
สังสะ
สังฆสังสโย
สังสะ ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ความสงสัยในความตายนี้ไม่ย่อมไม่มีแก่เราเลย
บทสวดเมตตายังกิจจิ
บทสวดเมตตายังกิจจิ
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
สัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโน
สัพเพหิเตพะเตหิกะตังปุญญังโน
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สุนันตุโพนโต
สุนันตุโพนโต
เยเทวาอสมิงฐาเน
เยเทวาอสมิงฐาเน
อาทิคตาทีคายุกา
อาทิคตาทีคายุกา
สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ
สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพยติกา
สัพเพยาติกา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพปิสา
สัพเพปิสา
สัพเพยักขา
สัพเพยักขา
สัพเพเปตา
สัพเพเปตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ
สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพนักขตา
สัพเพนักขตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ
สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพสามาตินังสามิชันตุโว
สัพเพสมาตินะ
สามะ
สมาตินัง สามิชันตุตูโว
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ปฏิทานะคาถา
ปฏิทานะคาถา
ยาเทวตา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสิเน
สันติวิหารวาสินี
ถูเปคะเล
ถูเปคะเล
โพธิคะเล
โพธิคะเล
ตหิตหิตาธรรมทาเนนะ
ตาหิตาหิตาธรรมทาเนนะ
ภาวันตุปูชิตา
ภาวันตุปุชิตา
โสทิงกโลนเตทะ
โสทิงกะโลนเตทะ
วิหารมันทะเล
วิหารมันทะเล
เถราจะมัชชา
เถราจะมัชชา
นาวกาจาภิกขโว
นวกาจะภิกขโว
สาลามิกาทานาปตี
สาลามิกาทานะปาติ
อุปาสกา
อุปาสกา
คามาจะเทสา
คามาจะเทสา
นิคามาจะอิสลา
นิคามาจะสิ
อิสลา
อิสลา
สัปปานะภูตา
สัปปานะภูตา
สุขิตาภาวันตุเต
สุขิตาภาวันตุเต
ชลาภุชา
ชะลาพุทธา
เยปิจาอันทสัมภวา
เยปิจะอันทสัมภวา
สังเสทชาตา
สังเสทชาตา
อาทโวปปาติกา
อะทะโวปะ ปาติกา
นิยานิกัง
นิยานิกัง
ธัมมวลัง
ธัมมวะลัง
ปฏิจจเต
ปฏิตัจจะเต
สัพเพปิทุกขัสสะ
สัพเพปิพุทธัสสะ
ทุกขัสสะ
ทุกขัสสะ
กโลนตุ
กะโลนตุ
สังขยัง
สังขยัง
ทาจุจิทาตุจิรังสตังธัมโม
ธาตุจิลังสตังธัมโม
ธัมมัทธลาจะปุคลา
ธัมมัทธลาจะมุขลา
จะปุคลา
จะปุคลา
สังโฆโหตุสมังโควะ
สังโฆโหตุสมังโควะ
อัฏฐายะจะหิตายะ
อัตถายะจะหิตายะ
จะอัมเหรักขตุ
จะอัมเหลักขันขตุ
รักขะ ตุสัทธัมโมสพเพปิ
สัตธัมโมสัพเพปิ
ธัมมจาริโน
ธัมมจาริโน
วุฒิงสัมปปุเนยามะ
พุทธิงสัมปาปุเนยามะ
ธัมเมอริยปเวทิเต
ธัมเม อริยปะเวทิเต
ปาสันนาโหนตุ
ปะสันนาโหนตุ
สัพเพปิปานิโน
สัพเพปิปานิโน
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
สัมมาทาลังปเวชฉันโต
สัมมาทาลังปเวชฉันโต
กะเลเทโวปวัสสตุ
กะเลเทโวปเวสตุ
ปวัสสตุ
ปวัสสตุ
วุฒิภาวายะ
พุทธิวายายะ
วุฒิภาวายะ
วุธิภา ยะวายะ
วา อัตสัตตานัง
สัตตานัง
สามิทัง
สามิตัง
เนตุเมทนิง
เนตุเมธานิง
มาตาปิตาจะอัตรชัง
มาตาปิตาอัตตชัง
จะอัตรชัง
จะอัตตชัง
นิจจังรักขันติ
นิจจังลักขันติ
ปุตตะกัง
ปุตตะกัง
เอวังธัมเมนะ
เอวังธัมเมนะ
ราชาโน
ราชาโน
ปะชังรักขันตุ
ปะชังรักขันตุ
สัพพทา
สัพพทา
เทวตาอุโยชนะคาถา
เทวตาอุโยชนะคาถา
ทุกขปัตตาจะนินทุกขา
ทุกขปัตตาจะนินทุกขา
พายปัตตาจะนิพพยา
พยัปปัตตาจะนิพพยา
โสกปัตตาจะนิโสกา
โสกปัตตาจะนิโสกา
โหนตุสัพเพปิปานิโน
โหนตุสัพเพปิปานิโน
เอตาวตาจะอัมเหหิ
เอตาวตาจะอัมเหหิ
สัมภตังปุญญสัมปทัง
สัมภตัง ปุญญสัมปทัง
สัพเพเทวานุโมทันตุ
สัพเพเทวานุโมทันตุ
สัพพะสัมปติสิทธิยา
สัพพสัมปติสิทธิยา
ทานังทะทันตุ
ทานังทะทันตุ
สัทธายะ
สัทธายะ
สีลังรักขันตุสัพพทา
สีลังรักขันตุสัพพทา
ภาวนาภิรตาโหนตุ
ภาวนาภิรตาโหนตุ
คัจฉันตุเทวตาคตา
คัจฉันตุเทวตาคตา
สุมังคลคาถา
สุมังคลคาถา
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
รักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะ พุทธานุภาเวนะ
สัพพะพุทธานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
รักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะธัมมานุภาเวนะ
สัพพะธัมมานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
โหนตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพะเทวตา
รักขันตุสัพพะเทวตา
สัพพะสังฆานุภาเวนะ
สัพพะสังฆานุภาเวนะ
โสถีโหนตุนิรันตลัง
โสถีโหนตุนิรันตลัง
สัพเพพุทธาภลปัตตา
สัพเพพุทธาพลปัตตา
ปัจเจกานันจะยังพลัง
ปัจเจกานันจะยังพลัง
อรหันตานันจะเตเชนะ
อรหันตานันจะเตเชนะ
รักขังพันธามิสัพพะโส
รักขังพันธามิสัพพะโส
สัพเพพุทธาภลปัตตา
สัพเพพุทธาพลปัตตา
ปัจเจกานันจะยังพลัง
ปัจเจกานันจะยังพลัง
อรหันตานันจะเตเชนะ
อรหันตานันจะเตเชนะ
รักขังพันธามิสัพพะโส
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี
พระบรมราชินี
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
จงเป็นสัพพสิริมงคล
จงเป็นสัพพสิริ มงคล
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
คำว่า
คำว่า
ไม่มี
ไม่มี
อดอยาก
อดอยาก
ยากจน
ยากจน
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีสัมมาทิฏฐิ
มีสัมมาทิฏฐิ
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งมั่นในพระองค์
ตั้งมั่นในพระธรรม
ในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อม ส่งอานุภาพแห่งมงคล
ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ
สต็อปยัง